สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มสามแซ่บนะคะ มีสมาชิกดังนี้นะคะ 1 ดิฉันนางสาวขวัญตาสุขสมบุญนะคะ เลขที่ 27 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสร สว่างเนตร เลขที่ 13 ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวพรพิมล ปริยตาเลขที่ 22 ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องการกำเนิดสปีชีส์นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องแรกนะคะ สปีชีส์หมายถึงกลุ่มสิ่งมีชีวิตทางพันธุกรรมที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันมากนะคะ ทั้งรูปร่าง แล้วก็ภูมิศาสตร์ ผลที่ทำให้เกิดซับสปีชีส์เป็นสปีชีส์ใหม่เนี่ย เขาบอกว่ากระรอกเนี่ยมีกระรอกสองสปีชีส์ในสหรัฐในรัฐขออภัยค่ะ ในรัฐอาริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกามีลักษณะคล้ายกันมาก จะอยู่อาศัยอยู่บริเวณขอบเหวนะคะ แต่พันธุกรรมแต่ลักษณะของพฤติกรรมเนี่ยสามารถทำให้เขาผสมพันธุ์กันได้ แล้วก็ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมกันได้ โดยที่ลูกไม่เป็นหมันนะคะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่2นะคะ การกำเนิดสปีชีส์นะคะ สิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ๆ เกิดขึ้นได้เมื่อสะสมความแตกต่างทางพันธุกรรมเอาไว้มากเพียงพอนะคะ จนไม่สามารถผสมพันธุ์กับประชากรดั้งเดิมได้ ต่อมานะคะ เรื่องที่3 กระบวนการเกิดสปีชีส์นะคะ การเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการที่เกิดขึ้น ในประชากรมี2รูปแบบนะคะ คือ 1 วิวัฒนาการสายตรงนะคะ วิวัฒนาการสายตรงเป็นวิวัฒนาการที่เกิดโดยสปีชีส์เปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการไปอีกสปีชีส์หนึ่งแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จนสามารถกลายเป็นประชากรรุ่นใหม่ได้ 2 นะคะ การแยกแขนงของสปีชีส์หรือ speciation นะคะ วิวัฒนาการลักษณะนี้เกิดขึ้นโดยสปีชีส์หนึ่งแตกแขนงออกเป็น 2 หรือว่ามากกว่า 2 นะคะ วิวัฒนาการรูปแบบนี้ทำให้เกิดสปีชีส์ใหม่ๆ เพิ่มจำนวนได้มากขึ้น แล้วก็เกิดความหลากหลายของสปีชีส์นะคะ ต่อมานะคะ เรื่องหัวข้อที่ 4 นะคะ การกำเนิดสปีชีส์ใหม่ การกำเนิดสปีชีส์ใหม่แบ่งแยกได้ 2 อย่างนะคะ ก็คืออย่างที่ 1 แบ่งแยกทางภูมิศาสตร์นะคะ เกิดจากประชากรดั้งเดิมนะคะ ในบรรพบุรุษที่เคยอาศัยอยู่พื้นที่เดียวกัน เจออุปสรรคเช่น ภูเขาแม่น้ำทะเลนะคะทำให้ประชากรในบรรพบุรุษที่เคยอาศัยอยู่บริเวณเดียวกันเนี่ยเกิดแยกออกจากกันนะคะ เป็นประชากรย่อยๆ และไม่มีการถ่ายทอดหรือเคลื่อนย้ายยีนระหว่างกัน ประกอบกับประชากรแต่ละแห่งก็ต่างปรับเปลี่ยนองค์ประกอบทางพันธุกรรมไปตามทิศทางการคัดเลือกธรรมชาติ จนทำให้เกิดสปีชีส์ใหม่นะคะ ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงสปีชีส์ในเขตภูมิภาคเดียวกัน การเกิดสปีชีส์ใหม่ในถิ่นอาศัยเดียวกับบรรพบุรุษ โดยมีกลไกมาป้องกันไม่ทำให้ไม่สามารถผสมกันเองได้นะผสมพันธุ์กันเองได้นะคะ
แนวทางการเกิดสปีชีส์ใหม่นะคะ การ 1 แบ่งได้สองแนวทางนะคะ 1. การเกิดสปีชีส์ใหม่จากการแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์ 2. การเกิดสปีชีส์ใหม่ ในเขตภูมิศาสตร์เดียวกัน โพลีพลอยด์หมายถึงการเพิ่มจำนวนชุดของโครโมโซมจาก 2n 3n ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ ความผิดปกติของโพลีพลอยด์นะคะ โพลีพลอยดีเกิดจากความผิดปกติของกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสในการ สร้างเซลล์สืบพันธุ์
สรุปการกำเนิดสปีชีส์แบ่งออกเป็นสองอย่าง สปีชีส์ด้านสัณฐานวิทยา สปีชีส์ทางด้านชีววิทยา
ค่ะ เรากลุ่มสามแซ่บก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ